ไม่ โอ้ดูท้องฟ้าข้างหลัง อากาศยังเย็นอยู่ อากาศยังเย็นอยู่นะครับวันนี้ วันนี้เพื่อนมาวิ่งสมทบด้วยนะครับ คนหนึ่ง วันนี้มีอาปูมาวิ่งด้วย
ป้าไหนบอกว่าจะเอามอไซค์ไปนู่น
หนู
ไหนป้าบอกว่าเอามอไซค์ไปนู่น
จะไปกับป๊า
ฮะ <laughs> วันนี้เราขับมอไซค์นะครับขับมอไซค์ตาม <laughs> นักวิ่งเอาหุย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  <laughs> โอ้วิ่งเหมือนนักมวยเลยอ่ะ ปันใครวิ่งช้าเอาไม้ไล่ตีเลย อย่าวิ่งข้างทางมากเดี๋ยวบอลเดี๋ยวก็หล่นลงข้างทาง
ฮัลโหล
วิ่งเจอนักวิ่ง แล้วก็จะเจอวัวข้างหน้า
นักวิ่งเจอ
ใครจะหลบใครเด้อข้างหน้าน่ะ
ไม่ แรกๆก็
เฮ้ย
แรกๆคนเดียวจะพูดเลยทำตรงทำมั่ว
วิ่งเร็วสนุกด้วย
วิถีใหม่วิ่งวิถี อ๋อเขาแซงไปแล้วปันวิ่งไป ตึง ตะแลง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 เฮ้ย เส้นทางยังอีกยาวไกลครับ มากันจนสุดทางแล้ววันนี้ มาสุดทางถนนลาดยางแล้วก็จะกลับกันแล้ว เย้สุดแล้วครึ่งทาง ตอนนี้เรามาถึงอะไรนะสุดเส้นทางแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดู เราจะสังเกตว่าที่เราวิ่งมาเนี่ยนะเป็นทางลาดยางอย่างดีเลยเนี่ย ทางลาดยางอย่างดีเลย เดี๋ยวจะพาไปดูว่านี่อีกไม่กี่สิบเมตรข้างหน้านี่นะครับ อีกไม่กี่สิบเมตรข้างหน้าเราก็จะเห็น ว่าอยู่ดีๆเส้นทางลาดยางก็หายไปวุฟนี่ดู นี่นะครับ กลายเป็น ทางลูกรังนะครับฝุ่นไงกุ้มเลยแหละ นะถ้ากลางวันเรามานี่ รถใหญ่มานี่โอ้ยฝุ่นฟุ้งเลยนี่ทางลาดยางโอ้นี่ขอทางคอนกรีตนะแยกออกไปเป็นทางคอนกรีตแต่ตรงนี้ เป็นทางลูกรังนะเนี่ยโอ้ยฝุ่นสีขาวเลยแหละเนี่ยถ้ากลางวันมาเนี่ยเอารถใหญ่มานี่ไม่ต้องห่วงนี่ถ้าขับวิ่งตามรถใหญ่นี่โอ้ หัวเหอนี่เปลี่ยนสีหมดแหละ เราก็ไม่รู้นะครับว่าเหตุผลมันคืออีหยังนะ แต่บางคนเขาก็บอกว่า มันอยู่กึ่งกลางระหว่างความรับผิดชอบเนาะ เราก็ไม่รู้หรอกก็อยากไปถามนะแต่ว่า บางเรื่องเราก็ นะครับห้ามตั้งคำถามเนาะ <laughs> โอ้ย เห็นชาวบ้านเขาก็อยู่ลำบากนั่นน่ะฝุ่นเฟินทั้งวันเลยขายของก็มีแต่ฝุ่นเนาะ หน้าบงหน้าบ้านหลังคงหลังคาเนี่ยโอ้ย ฝุ่นเต็ม ลุ้นเอาด้วยครับ มีหลุมมีบ่อนี่ นี่หน้าบ้านก็ต้องฉีดน้ำไว้ด้วย นี่ โอ้โห เห็นไหมครับโอ้ฟันไงกุ้มเลยเนี่ยมีมอไซค์วิ่งไปข้างหน้า โอ้ยฝุ่นเข้าตา โอ้ ห่างเฮ้ยลงหลุม นี่ เห็นไหมนี่ ดูนี่500 เมตรต่อมาดูครับ นี่เล่นมายากล แล้วมันก็กลายเป็นลาดยางเนี่ย แปลกไหมล่ะ แปลกไหม กลับแล้ว ถ้าไปข้างหน้านี่ก็นู่นแหละเด้อ อำเภอสตึกนั่นแหละแต่เดี๋ยวกลับนี่พาขับมาดูของแปลกเฉยๆ